ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงสามารถรายงานสดใจกลางมหาสมุทรไปถึงบ้านคุณผู้ชมได้ทุกวัน วันนี้ผมมีคำตอบที่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเครือข่ายการสื่อสารของกองทัพเรือมาฝากกันครับ ห้องวิทยุประจำเรือหลวงสิมิลัน ซึ่งแต่เดิมมีหน้าที่หลักๆ คือการติดต่อสื่อสารทางด้านวิทยุระหว่างเรือกับเรือ และเรือกับบก แต่ในภารกิจของหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดห้องวิทยุแห่งนี้ ได้ถูกเนรมิตให้เป็นศูนย์โทรคมนาคมลอยน้ำที่ทันสมัย ด้วยฝีมือของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ โดยมีพลเรือตรีทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์เป็นเจ้ากรม ด้วยการติดตั้งระบบเครือข่ายการสื่อสารความเร็วสูงผ่านดาวเทียม ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของกองทัพเรือ ที่นำมาใช้ในปฏิบัติการนี้เป็นครั้งแรก ที่ช่วยให้เรือหลวงสิมิลันสามารถติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างอิสระทำให้การอำนวยการสั่งการเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ความทันสมัยนี้ยังรวมไปถึงการติดต่อและหาข่าวสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ อย่างเช่น ตำบลที่ของโจรสลัด สถิติการก่ออาชญากรรม อาวุธที่ใช้ รวมถึงข่าวพยากรณ์อากาศที่จำเป็นอย่างมากต่อการเดินเรือในมหาสมุทร หรือแม้กระทั่งการเช็คอีเมลก็ทำได้เสมือนกับคุณอยู่ที่กองบัญชาการอยู่บนบก
similan มายังเรือหลวงบางปะกงครับ
รวมถึงการรายงานข่าวสดๆจากเรือหลวงสิมิลันส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชม
สลัดนะครับ
ที่ใช้ระบบการสื่อสารนี้จนทำให้เกิดมิติใหม่ของวงการข่าว
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมือง
แต่ก่อนเนี่ยในเรือเราเนี่ยเวลาเราออกปฏิบัติการเนี่ยคนบนฝั่งหรือบนบกเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่าเรือเนี่ยออกไปปฏิบัติการยังไงบ้าง แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับทำให้กองทัพเรือเนี่ยเราก็ adapt ตัวขึ้นมาทำให้มีระบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่การถ่ายทอด ผ่านทาง VTC การประชุม VTC หรือการโทรศัพท์จากเรือซึ่งแล่นอยู่ในทะเลเนี่ยให้สามารถติดต่อกับบนฝั่งได้อยู่ตลอดเวลาครับ
การพัฒนาเทคโนโลยีนี้นอกจากจะช่วยให้การปฏิบัติงานทางด้านยุทธการเป็นไปได้ด้วยดีแล้ว ก็ยังถูกนำมาใช้ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้กำลังพล เพราะพวกเขาสามารถติดต่อกับทางบ้านได้ง่ายขึ้น ด้วยการใช้บริการผ่านห้องโทรศัพท์ที่ถูกจัดไว้บริเวณเก๋งหัวของเรือทำให้การเดินทางที่แสนไกลและยาวนาน มีความผ่อนคลายและคลายความกังวลคิดถึงบ้านลงมาได้ นาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพ อนนบมันพูนรายงาน